เขาบอกว่าตอนนี้โลกของภาพยนตร์มันเดินทางมาสู่ของการพยายามจะขยับแบรนด์พยายามจะทำให้คนลืมภาพจำเก่าๆอาจารย์ Peter Gan เองก็เป็นคนที่พยายามจะไป เอ่อไป cast ไป casting หนังปานิโมภาคต่อ แต่ว่าผมได้ข่าวมาว่าอาจารย์ Peter Gan เนี่ยสอบตก เพราะหุ่นอาจารย์ Peter Gan มันมันมันว่ายน้ำไม่ได้ไม่ได้แต่ลอยน้ำ
ผมอะ ผมอะโทคุณรู้เปล่าว่าผมจะเล่นเรื่องอะไร
เคยเล่นเรื่องอะไร
Ice Age
จริงเหรอ
เออ
ภาคหรือว่าเล่น
นี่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 คุณอย่ามาดูถูกผมนะครับ คุณรู้จักละครเรื่องน้ำพุป่ะ
โธ่ไม่รู้จัก
นะที่ออกช่องเจ็ดสีอ่ะ
ของอาจารย์สุวรรณีสุคนธา
ที่ออกช่องเจ็ดสีอ่ะ คุณรู้ป่ะผมเล่นละครเรื่องนี้ด้วย
อาจารย์เล่นเป็นน้ำชิงช่องหรือเปล่า
ไม่ใช่ผมเล่นเป็นคุณบุรินทร์วงศ์สงวนเจ้าของ บี อาร์
อ๋อคุณบุรินทร์อ่ะแล้วเมื่อกี้ที่เราคุยกันถึงเรื่องหนังเนี่ยเพราะว่า
เออ
เรามีการตั้งข้อสังเกตกันนะครับว่าทำไมระยะหลังๆหนังแฟรนไชส์หนัง box office
เออ
หนังอะไรพวกเนี้ยเวลามันเปลี่ยนตัวนักแสดงนำคือพระเอกเนี่ยมันกลับ work เนาะเจมส์บอนด์พอเป็นแดเนียลเครกโอ้โห work ตุ้มเลยโดนเป๊ะเลยนะครับ
เป๊ะที่ไหนแดเนียลเครก
เดเนียลเครกเป๊ะนะ
ผมไม่ชอบที่สุด
โอ้อาจารย์ใครๆก็ชอบกัน
อะไรเจมส์บอนด์เนี่ยเสียหมด
อุ้ยอาจารย์การที่เขาดูเป็นคนตัวเล็กๆเตี้ยๆเนี่ย
นี่เจมส์บอนด์เนี่ยแดเนียลเครกเนี่ยทำเสียสองเรื่องหนักๆหนึ่ง
ทำดี
ถึงแม้แดเนียลเครกเป็นคนอังกฤษนะแต่ว่าในประวัติศาสตร์เจมส์บอนด์เนี่ยเขาเป็นหน้านานาซีที่สุด
แต่เขาเป็นความเป็นมนุษย์เป็น human
โห
เขาไม่อยากให้เจมส์บอนด์เป็นซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยอิจฉาเขาชัดๆ
นี่นี่แล้วมาทูเล่ซุปเปอร์ฮีโร่นะครับขึ้นเรือนะครับเป็นครั้งแรกที่ผมเห็นเจมส์บอนด์ใส่เสื้อชูชีพ
อันนี้
มันใช่เหรอซุปเปอร์ฮีโร่เนี่ยใส่เสื้อชูชีพ
อันนี้เรียกว่า อันนี้ อันนี้เรียกว่ายึดติด
โอ้โหว่ายน้ำ
อันนี้เรียกว่ายึดติดอันนี้เรียกว่าในหนัง
โอ้มันจะเป็นได้ยังไงเนี่ยนะ
เขาก็ต้องไปโดดลงน้ำ
คือมันมีอัตลักษณ์ที่มันต้องเก็บไว้
อย่างนี้คนขึ้นรถไฟก็ไม่สามารถใส่แจ็คเก็ตได้สิ
ฮะคนซื่อใส่
ยึดติดยึดติดไปหรือเปล่า
ไม่ใช่คนขึ้นรถไฟต้องใส่เสื้อฝน
เดี๋ยวกลับมาประเด็นกลับมาประเด็นนี้ก่อนคือทำไมพอเปลี่ยนพระเอกก็มันยังไง
อ่า ฮะเปลี่ยนพระเอกมันเปลี่ยนได้ยกยกอย่างเช่นนี้นะยกตัวอย่างเช่นตั้งแต่โรเจอร์มัวร์ถ้าเจมส์บอนด์ตั้งแต่โรเจอร์มัวร์นะ
ไม่ชอบแจ็ค แล้วจะเอาคอนชอนเนอรี่ตลอดแล้วไง
มาเป็น ชอนคอนเนอรี่ก็ดีมาเป็นโรเจอร์มัวร์ก็โอเคนะมาเป็นเพียร์สบรอสแมนก็โอเคเพียร์สบรอสแมนถือว่าเป็นคนที่ดูอังกฤษมากที่สุด
อาจารย์เป็นคนยึดติดกับเรื่องภาพลักษณ์บอกว่าต้องสูงคลาสสิก
ไม่ไม่ใช่ เรื่องราวไม่ใช่เรื่องราวมันเป็นคนอังกฤษนะเพราะฉะนั้นมันมีความไรมันมีความเป็นผู้ดีกับความเป็นคือมันมี character ที่มันเป็นดีมากเพราะว่ามันมีความ contrast ระหว่างความเป็นผู้ดีจิบน้ำชานะกับความเป็นนักบู๊ซึ่งสองอย่างนี้มันเป็นเรื่อง
ทำไม
contrast ที่มันบวกกันในคนคนเดียวกัน
แล้วโรมิโอและจูเลียตงานเชคสเปียร์ทำไมมีนักแสดงอเมริกันมาเล่นน่ะทำไมอาจารย์ไม่ไม่ขัดแย้งอาจารย์อิจฉาเขาเปล่า
อะไรนะ
ทำไมโรมิโอและจูเลียตบทละครของเชคสเปียร์ซึ่งเป็นของทางอังกฤษเนี่ย
อืม
ทำไมนักแสดงฮอลลีวูดมาเล่นน่ะ
ไม่เกี่ยวแต่ character มันต้องออก Character ออกเป็นนักรักเป็นเป็นอะไรนะ romance เป็นเป็น character เป็นอิตาเลียนอ้าวใครเล่นน่ะ
ไม่พอ
โรเมโอจูเลียตใครเล่น
ไม่พอใจ
เห็นปะ
เล่นหลายคนเล่นหลายคนเล่นหลายคน
มันอ๋อมันแต่แต่ทุกคนที่มามีลักษณะเป็นอิตาเลียนทั้งนั้น
โหนี่อิจฉาเขาแน่ๆเลยเพราะว่า
ไม่เกี่ยว คือคุณต้องเก็บเขาเรียกเค้าโครงอัตลักษณ์เดิมของเนื้อเรื่องไว้
งั้นแสดงว่าอาจารย์ไม่ชอบที่หนังใหญ่ๆจะหนังแฟรนไชส์จะมีการเปลี่ยนนักแสดงนำ
เปลี่ยนได้ผมยกตัวอย่างสไปเดอร์แมนดี นะการเปลี่ยนเนี่ยนะฮะดีขึ้นแบทแมนเปลี่ยนทุกครั้งดีขึ้นจนกระทั่งคนภาคล่าสุดเนี่ยผมถือว่าดีที่สุดเลยเพราะฉะนั้นมีการ develop ในทางดีแต่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยคุณไปสวนทางนะ character นะเป็นอังกฤษแท้ๆเนี่ยนะมาสวนเป็นเยอรมันนะโอเคแล้วมีคนคนหนึ่งเนี่ย ทำงานได้ผลมากกว่าเจมส์บอนด์
อาจารย์ปีเตอร์กันพูดอย่างนี้คุณผู้ชมเขาไม่รู้ตัวเลยว่าตอนนี้ในเวลานี้มีค่ายหนังจะจ้างเขาไปเล่นหนังเรื่องหนึ่ง นะครับแข่งกับทอนี้นี่นี้ใครครองชื่ออเวจีนี่นี้ใครครอง
ใครบอก
ผมบอก
ผมจะเล่นเป็นแวมไพร์